อ่าแม่ของตั๊ก
เดี๋ยวเราเป็นเพื่อนกันเนาะไปก่อนแมวกวน
เอ๊มามามางี้ ไม่กัดครับไม่กัด
จ้าไม่เอาไม่เอาเฮ้ย
ตาตา
ไง
ก็ไม่ได้แม่ปลาแม่ไปไหนแล้ว
หมา หมาเพิ่งกัดคนตายมาตัว
มันห่วงเดียวค่ะ
อ้าวแล้วแฟนไปไหนอะ
ไม่มี
ลูกเต้าอะ
ไม่มี
พ่อแม่เรา
เสียหมดแล้วค่ะ
อ้าวแล้ว
แล้วที่ทางถามที่ใครที่
ที่ตรงนี้ของใครเนี่ย
คือตรงนี้ก็ของญาติค่ะ อาศัยที่
ทำกินเองนะครับ
ไม่แล้วแล้วแล้วหนูมีรายได้จากทางไหนอะที่มาเลี้ยง
เงินเดือน
หนูเป็นแบบนี้มานานเนี่ย
ตั้งแต่เจ็ดขวบอะ
หนูก็อยู่อย่างคนเดียวมาตั้งแต่เจ็ดขวบเหรอ
อยู่มาประมาณสักยี่สิบปีได้
แล้วก็หนูก็อยู่ตั้งตรงนี้ตั้งแต่เล็กเลยเหรอ
เปล่าค่ะตอนแรกอยู่ตรงนู้นแล้วก็ขายที่ไปรักษาพ่อ พอพ่อสิ้นย้ายไปอยู่กับพี่สาวพอพี่สาวเสียก็ย้ายมา
แล้วพี่น้องก็ไม่มีละ
ก็มีอยู่สามคนแต่สามคนก็ไม่ค่อยกลับบ้าน
จะถ่ายรูป
ตั้งตะไคร้
ให้เข้าบ้านไหมได้จัดการลูกน้องให้ครับ
นอกทะลอกทะลอก
เต็มที่ผมก็ไม่โดนมาโดนพี่จีก่อน
ยิ้มหน่อย
กล้องไหนก่อน แหม่แล้วแม่